สวัสดีครับผมเดี๋ยวนะครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ได้มาเลี้ยงอาหารพังพลอยนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานข้าแต่ยุ่งยุ่งยากๆกับ สวนผักสวนหญ้าสวนยางอยู่นะครับมื้อนี้ก็ได้อาหารมาเลี้ยงนะครับเดี๋ยวรอรับชม ตาเราก็รู้สึกว่า ขาแข็งบ่สบายนะครับนั่งอยู่นู่นแล้วนะเจ็บขา <laughs> ปวดขาเราว่าก็เลยบ่ได้เอาออกนะครับเอาไว้นำกกลักเนาะตาเนาะ ไปเดี๋ยวไปเลี้ยงอาหารเขานะครับ ครับ พลายสมคิดก็กำลังอาบน้ำอยู่ตาเรากำลัง เอามาเมื่อกี้นะครับอาบน้ำให้ เดี๋ยวต้องรอก่อนครับ รอให้เขาอาบน้ำ เสร็จสรรพ ไปครับเดี๋ยวไปป้อนอาหารเขา
ตัวนี้ลงมาตัวนี้
ครับ น่าจะบ่มีปัญหาแล้วตา <laughs> แต่มีของกินเหรอแม่นวะ เออนี่เห็นขอเลยเห็นว่ากวักมือขอเลย นะครับ ตัวนั้นก็พอตัวนั้น ใจเย็นๆใจเย็นใจร่ม
มาสองเส้นเหรอฮะ
ขอตั้งกล้องก่อนนะครับผม
ไปทำได้คือหายหลายมือ
ไอ้ตัดหญ้าครับ
โอ้ว่าจะไปใส่หม้อ
ไปหากินปลาน้ำแหละแต่บ่ได้
โอ้
น้ำหลายพูด
น้ำลาย
ครับ
มาเธอหนึ่งลายด้วยเนาะ
ครับน้ำหลายพูดก็เลย ก็เลย ตั้งหลักใหม่
ว่าไปทางไหนประเทศ หายหลายมือ
สวัสดีเสียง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  อ๋อ ตัดหญ้า เขาเจะของกำลังเลี้ยวครับหญ้าหวาน
โอ้
แจกให้เขาครับ
เยอะ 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 อ๋อหึอ๋อไอ้สองเชื่อเหรอฮะ
เสียงเสียงเสียง เสียง เสียง โอ้โห
โอ้ยตัวโอ้ เออเออ มันไอ้สองเชื่อฮะ ฮะ กูแพ้จนเหรอ
เก็บเลยเก็บเลย เอา โอ้เต็มคำเลยโอ้หมดหมดหมดหนึ่ง ใจเย็นกินก่อนฮู้ต้องโลบไร กินก่อนกินก่อน ก่อนกินก่อน เต็มปากอยู่เลย อ่า เสียงมาเสียงมา โอ้ นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องมาเลี้ยงอาหารเขาเหมือนเดิม นะครับ แต่ก็ถ้ารอเบิ่งกันเรื่อยๆบอกว่าได้ <laughs> นะครับ หมดแล้วหมดแล้วครับหมดแล้ว เสียงหน่อยเสียงหน่อยเสียงหน่อย เสียงหน่อยเร็วเสียงหน่อยเร็ว ว้าของแสบละ มาตอนนี้ก็ กินอิ่มแล้วก็หาของโยนใส่ผมเด้อบัดตอนนี้ เมื่อเราก็หาลายโยนของใส่เด้อบัดตอนนี้ เบิ่งท้องเขานะครับ เป่งแห้งเหลือเกินตอนนี้ นะครับ หาลายแล้วหาลายแล้ว หาลายแล้วหาลายแล้ว นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาเลี้ยงอาหารพังพลอยเช่นเคยนะครับหลังจากที่ห่างหายไปนานก็คือว่าแหละครับยากเรื่องหญ้าเรื่องหยังอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ตัดหญ้าตัดหยังแล้วก็แบ่งหญ้าแบ่งหยังให้เขานะครับบอกให้คนนั้นคนนี้ไปเอา นะครับ เอาเลี้ยงขี้ดินแล้ว เลี้ยงขี้ดินแล้วครับ <laughs> เลี้ยงขี้ดินแล้วนู่น สงสัยตาเราบ่ทันให้น้ำหรือเปล่านะ เพราะว่าตาเราแบบบ่ค่อยสบายเจ็บแข้งเจ็บขานะครับพ่อแม่พี่น้อง เอาละเริ่มแล้วเริ่มแล้ว เออเออเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บ่ได้กินอีกไหน อุ่นนะอุ่นนะ เออ อาหารหมดกับเป็นเป็นไปลายต่างฮะตา ว่างานนี้นะ เออเออเอออุ้ยยุ่งไม่ลายเลย เดี๋ยวเดี๋ยวยายกินเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวยายกิน เดี๋ยวถึกแสซะเนาะเดี๋ยวบ่ป้อนได้มือหลัง เสียงก่อนเสียง เสียง เออ ไป อืม เดี๋ยวไปให้พายสมคิดด้วยนะครับนี่ นะครับพ่อพี่น้อง นี่พังพลอยก่อนพังพลอยแนมตามแล้ว <laughs> นะครับ เดี๋ยวไปให้พายสมคิดบ้าง อยู่ใกล้กันก็ต้องแบ่งกันนะครับ นี่สมคิดหรือสมปอง ตาโตตา อันนี้แห้งดีครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ ตากล้วยใหม่เด้อ กล้วยกล้วย กล้วย เอา เอาไก่แล้วครับเก็บเอา เออแคบเลยอีกอีกเอา นู่น อุ้ย เก็บเอาเร็วนู่นเก็บเอา บอกให้เขาเก็บเอาโยนตะเลิด โยนตะเลิดไปยังใกล้นู่น เก็บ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  ดูครับผมโยนตะเลิดไปพุ่น อ่าได้แล้ว นี่นะครับมาเลี้ยง พายสมคิดบ้างนะครับ อยู่ใกล้กันก็ต้องมาเลี้ยงนะครับ พ่อพี่น้อง งาใหญ่งาสวยงายาวปิดเลยนะครับเบิ่ง ไขว่กันดีต่างหาก แต่ตาเขานี่อู้สุดยอดครับตาใหญ่ ตาโตนะครับ เบิ่งนะ สุดยอด คือเริ่มมีหินมีหยังเข้ามาอีกแล้วนะครับเพราะว่าฝนก็ ตกดีนะครับช่วงนี้หิน เริ่มหลาย อาบน้ำเสร็จสัตว์รอเลยครับ เขียวลำบากคือกันนะ หายไปตั้งนานแล้วเบิ่ง หายไปตั้งนานแล้ว บล็อก โอเคนี่แหละครับ มาดูพังพลอยสาวสวยของเรา นี่ครับเบิ้ง เบิ้งกันเอาเองนะครับว่าเขาจะ มีอาการเป็นแบบใดบ้างนะครับ นี่ก็ให้ยาให้ยังเข้าไปแล้ว นะครับ ตา เราบ่ได้ปิดน้ำบ่นี่ เปิดน้ำทิ้งไว้ตัวนี้ เราเปิดน้ำทิ้งไว้นะครับ โอเคครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็พามาเลี้ยง อาหารพังพลอยสาวท้องแก่นะครับต้องรอรับชมกันไปเรื่อยๆนะครับว่าเขาจะ คลอดหรือบ่คลอดนะครับเดี๋ยวก็ต้องรอเบิ่งกันไปเรื่อยๆนะครับว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวขอเอาหญ้าให้เขาอีกก่อนสักน้อยนึงนะครับ รู้สึกว่าตาเราจะเจ็บแข้งเจ็บขา นะครับ ให้น้ำบ่ตา ตากำลังให้น้ำครับ จะกินไหมจะกินไหม จะกินไหม หมดสนเลย กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน โอ้ยหมดสนเลย โอ้ โอเคนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ พามารับชม พังพลอยนะครับ ต้องรอติดตามกันไปเรื่อยๆว่า สิเป็นจังใดอนาคต ข้างหน้านะครับ โอเคมื้อนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนทุกๆท่านนะครับที่สนับสนุนความเป็นอยู่ให้กับพังพลอยนะครับมื้อนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม